ดื่มเบียร์บ่อยๆ เสี่ยงเป็นตับแข็งเหมือนดื่มเหล้าไหม เอินเวย์มีคำตอบค่ะ หลายคนเชื่อกันว่า เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เข้มข้นเท่านั้น ที่จะอันตรายต่อสุขภาพ และคิดว่าเบียร์เป็นเพียงเครื่องดื่มอ่อนๆ ที่ไม่มีผลเสียอะไรต่อร่างกาย แต่รู้ไหมคะ ว่าหลังจากดื่มเบียร์ ยี่สิบ นาทีแรก อาจมึนหัวเล็กน้อย รู้สึกอารมณ์ดี มองโลกสดชื่นแจ่มใส และหลังจากกินไปสักพัก คุณจะรู้สึกกระหายน้ำ ปัสสาวะบ่อย และเริ่มง่วงนอน จากนั้น สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณจะรู้สึกแห้ง เริ่มมีอาการปวดหัว เวียนหัว กระหายน้ำ รู้สึกหม่นหมอง และใจสั่นด้วยค่ะ และหากดื่มเบียร์ทุกวันจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกาย กระเพาะอาหารจะเกิดความผิดปกติของเยื่อเมือก และการหลั่งของน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร ทำให้เป็นโรคกระเพาะอาหาร ท้องผูก อารมณ์ไม่ดี รู้สึกหน่วงหน่วงในกระเพาะ ตับ ระบบการกำจัดของเสียของตับจะมีปัญหา ตับเกิดการอักเสบ และนำไปสู่โรคตับแข็งได้ ไต ระบบการขับถ่ายของเหลว และสารละลายของเหลวในร่างกายมีปัญหา ทำให้แข้งขาอ่อนแรง นอนไม่หลับ ภูมิต้านทานต่ำ หงุดหงิดง่าย หัวใจ ระบบเส้นเลือดหัวใจผิดปกติ มีไขมันเกาะ ความดันโลหิตสูง หายใจถี่ เสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจ และอาจทำให้เกิดการอุดตันของเส้นเลือดที่จะไปเลี้ยงสมอง ต่อมไร้ท่อ ระบบต่อมไร้ท่อทำงานผิดปกติ หากเป็นหนุ่มๆ การผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนจะชะงัก ทำให้เกิดการบวมเบียร์ มีไขมันไปสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายและหน้าท้อง ส่วนสาวๆ จะพบความผิดปกติของรังไข่ และซีสต์ในรังไข่ มดลูกอักเสบ ดื่มแต่พอประมาณนะคะ จะได้ไม่ทำลายสุขภาพและอวัยวะต่างๆของเราจนเกิดโรคร้ายขึ้นค่ะ แต่ทางที่ดีที่สุดคือการหลีกเลี่ยงการดื่ม เพราะแอลกอฮอล์ส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างมาก โดยเฉพาะกับตับ ในทางการแพทย์จีน การดูแลตับถือเป็นพื้นฐานในการดูแลสุขภาพ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาบำรุง ฟื้นฟู ปรับสภาพความสมดุลของตับ บำรุงฟื้นฟูตับ ปรับระบายพลังลมปราณของตับ ลดความรุ่มร้อนของตับ ปรับหยินหยางให้สมดุล เพื่อให้ตับดี สุขภาพดี การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า